สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เป็นที่รู้ดีนะครับ ทางช่องของคนเดินดินกรีดยางพารานะครับ ควบที่ประมาณ 2-3 อาชีพนะครับ อัปเดตมาขายของเก่าหรือรับซื้อของเก่านะครับ วันนี้สมพรได้สินค้ามา เพื่อนๆทางกลุ่มที่เป็นอาชีพกรีดยางด้วยกันอาจจะสนใจนะครับ วันนี้ได้มาที่บ้านน็อกดาวนะครับ ขายบันไดให้แบบสำเร็จรูปนะครับ ก็เป็นบันไดน็อกดาวน์นะครับ ขายในราคาต้นทุนเนาะในที่ว่าเราซื้อมาก็ชั่งกิโลเสร็จก็ เปรียบเทียบราคาเนื่องจากตัวนี้เป็นสำเร็จรูปนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ตรงนี้ผมขายในราคา 1,400 นะครับ 1,400 นะครับ บวกลบคูณหารกับค่าแรงคนงานแล้วนะครับ ที่ยกมานะครับ กับค่าแรงคนซื้อนะครับ ตัวนี้ตู้เย็นตัวนี้นะครับ เป็นตู้แช่เดินได้นะครับสำหรับคอมมิชชั่นเดินได้ ความเย็นได้ตามปกติเพิ่มน้ำยานิดหน่อยขายตามสภาพนะครับ ตัวนี้ขายที่ 350 บาทนะครับ ส่วนเรือนะครับ เรือนะครับที่ได้มานะครับ เรือนะครับ เรือตรงนี้นะครับ จะซ่อมทุกวันที่ซ่อมง่ายมากนะครับ ก็มีการพ่นสีนะครับ มีรอยรั่วนิดๆตำหนิขายตามสภาพ 1,200 บาท ราคาตายตัวนะครับ 1,200 บาท ถึงเอาไปส่งโรงงานก็ 1,200 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนกันชนนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้เป็น D-Max นะครับ เป็น อีซูซุนะครับ ยี่ห้อ Isuzu D-Max นะครับ ของเก่ามือสองทำสีอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีการแตก บุบที่เดียวนะครับ บุบที่เดียวคือตรงนี้นะครับ หมาวิ่งชนนะครับ เจ้าของไม่อยากได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาน้ำร้อนราดนะครับ แล้วก็ปรับแต่งได้ตามสภาพนะครับ ตรงนี้ผมขายที่ราคา 500 นะครับ ราคายืนพื้นไม่มีการจัดส่งนะครับ ส่วนที่ คนไหนที่อยากได้มาเอาที่ร้านได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสินค้าราคาตัวไหนสามารถเข้ามาอัปเดตหรือสั่งราคาได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสำหรับที่ มีแบตจิ๋วนะครับ แบต น้ำนะครับ แบตเตอรี่นะครับ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดที่ใช้งานไม่ได้ turn ไม่ได้แล้วนะครับอยากจะขายนะครับ สามารถสอบถามมาที่ Facebook คนเดินดินกรีดยางพาราหรือ 0806744482 นะครับผม ตรงนี้สามารถอัปเดตราคาหรือไถ่ถามราคาได้ ถ้าสนใจอยากจะขายให้ราคาสูงเป็นพิเศษสำหรับร้านนี้นะครับ เศษแก้วของเราจะเป็นชนิดขวดนะครับ อัปเดตที่ราคายืนพื้นเลย 1 บาทนะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนๆนะครับ สนใจที่จะขายตามสวนยางนะครับ โทรมาบอกได้นะครับ บริการรับช่างหรือรับซื้อถึงที่นะครับ ในละแวก อำเภอวังชิ้น หรืออำเภอรองของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ด้านข้างๆอำเภอนะครับ ไกลเกินนั้นก็ราคาน้ำมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจทุกคนนะครับ ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับถ้าท่านใดอยากจะซื้อขายของเก่านะครับหรืออัปเดตเป็นราคานะครับส่วนรถคันนี้ยังไม่ขายเก่าแต่แก่แต่พลังนะครับเต็มด้วยขุมพลังนะครับยังไม่ขายนะครับไว้ทำมาหากินเนาะอย่าถามเรื่องรถนะครับเพราะยังผ่อนไม่หมดนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้สำหรับราคาสินค้าที่เข้ามาได้ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งสินค้านะครับที่สมพรได้มานะครับก็จับจองได้นะครับสั่งมาก่อนได้ไม่รับปากว่าจะได้ตอนไหนนะเราเข้ามาพูดคุยกันได้ทาง Facebook หรือทางแอดไลน์นะครับหรือทางเบอร์โทรนะครับก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับเราก็ติดตามทางช่อง Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ